สวัสดีครับผมผมชื่อนายวีระพล กัณหานะครับ ชื่อเล่นชื่อวีครับผม อายุ สี่สิบสี่ ปีครับผม ปัจจุบันเป็นผู้จัดการร้านสาขาชุมชนลำพูครับผม เป้าหมายอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ ก็อยากเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ กับบริษัทที่ทำอยู่นะครับผม แล้วก็ อยากมีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาน้องๆทีมงานนะครับผม ให้มีความรู้ในการทำงานนะครับผม แล้วก็ให้ความรู้ปฏิบัติงานที่ร้านได้ถูกต้องนะครับผม เป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือต้องเรียนให้จบนะครับผมในเวลาที่กำหนดนะครับ ก็คือช่วงเวลา สอง ปีนะครับผมแล้วก็จะได้นำความรู้นะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมทั้งการค้าสมัยใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ควบคู่กันไปนะครับผม ปัญหาที่คาดว่าจะเกิดนะครับในช่วงนี้ก็คือน่าจะเป็นการเรื่องเรียนนะครับ เรื่องเรียนกับเรื่องทำงานนะครับ เราต้องแบ่งแยกเวลานะครับ ให้ชัดเจนนะครับ จะได้ไม่กระทบต่องานแล้วก็การเรียนนะครับผมแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างนะครับ ให้คำปรึกษาน้องๆได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่สนใจจะเรียนต่อนะครับผมให้เข้ามาสมัครเรียนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ใน ยุคสมัยใหม่นะครับ ในการ ใช้เทคโนโลยี ในการค้าสมัยใหม่อย่างเงี้ยครับเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็การทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผมขอบคุณครับ